มันมีโพลที่น่าสนใจคือ เค พี ไอ โพลฮะ
ค่ะ
ของสถาบันพระปกเกล้านะครับ
เพิ่งจะออกมาตัวล่าสุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือยุคนี้เป็นยุคของท่านรองศาสตราจารย์ดรอิสระเสรีวัฒนวุฒินะครับเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าเนี่ย
ค่ะ
แกเนี่ยมาคุมโพลเองเลยนะเป็นประธานศูนย์
อืมอืม
เค พี ไอ โพล
ค่ะ
นะแล้วก็มอบนโยบายว่าให้เป็นโพลวิชาการไม่ไปชี้นำทางการเมืองไม่สร้างความแตกแยก
แล้วพี่ก๊อฟสนใจข้อไหนที่พี่ก๊อฟว่าเราควรจะต้องโฟกัสกัน
นี่นะ เมื่อวานเนี่ย มีหลายข้อเนี่ยอันนี้เขาออกมาเมื่อวานผมเห็นว่าโอ้น่าสนใจมากแล้วเขาทำกราฟิกดีนะดูใบเดียวนี่รู้เลยนะ
ค่ะ ใช่ใช่
อ่า ทีนี้มันมีอยู่ข้อนึงครับที่น่าสนใจคือข้อสี่กับข้อห้าครับ
ค่ะ ข้อสี่กับข้อห้าหรอ
การเมืองเชิงพื้นที่ฮะ
อืมอืม
คือแต่ละพื้นที่เนี่ยมีรสนิยมทางการเมืองไม่เหมือนกัน คือ
อ๋อ
คือมันไม่ใช่ว่าภาพกว้างนะครับแล้วก็เป็นพรรคที่ยึดกุมได้ทั้งหมดไม่ใช่
ค่ะ
เขาบอกว่าสามบุคลิกสามพื้นที่
อืม
รสนิยมการเมืองไม่ได้รวมศูนย์ฮะแต่กระจายตามภูมิศาสตร์อย่างชัดเจน
ค่ะ คือเขาจับรสนิยมของภาคเหนือกับกรุงเทพเนี่ยมาเป็นรสนิยมเดียวกันเพราะอยากจะฟังคุณเทงณัฐพงศ์
ครับ ครับ ครับในการ หาเสียงหรือการขึ้นเวทีดีเบตนะครับ
ใช่ ด้วยความคิดที่ว่าอยากจะได้การเปลี่ยนแปลง มีความหวังอยากจะให้ประเทศเปลี่ยนแปลงก็มาตรงกับทางคุณเท้ง
อันนี้เป็นรสนิยมของคนเหนือ
คนเหนือกับคนกรุงเทพค่ะ
อ่า อ้าวคุณนรินทร์คนเหนือนี่ฮะ
คนเหนือค่ะ
<laughs> แบบนี้ป่ะฮะ
เออเป็นคนกรุงเทพด้วยนะตอนเนี้ย
<laughs> ตามโพลอ่า
ค่ะ
ภาคใต้กับภาคกลางเหมือนกัน
อยากจะฟังใครคะ
คุณอภิสิทธิ์ฮะ
ด้วยเหตุผลทำไมคะ
มีมาตรฐานมีวุฒิภาวะและมีวาทศิลป์อันนี้ไม่แปลกเลย
ภาค ภาคใต้กับภาคกลางแต่ภาคกลางกทมก็ถือว่าเป็นภาคกลางก็อาจจะมีกทมบางส่วน
ใช่ภาค
ที่โอเคกับการ comeback ของคุณอภิสิทธิ์
ครับภาคใต้เนี่ยนักการเมืองที่จะดังในภาคใต้เนี่ยต้องพูดเก่งปราศัยเก่งอันนี้ไม่แปลกเลยคือมีวาทศิลป์คนใต้ชอบ
อ๋อ ค่ะ อ๋อวาทศิลป์ค่ะ
นะฮะ อีสานฮะ
อีสานอีสานนี่ไม่ได้อยู่กับภาคอื่นเลยนะ เป็นความคิดเฉพาะอีสานเลยนะคะ อยากฟังใครคะ
คุณอนุทินนะฮะ
ทำไมอ่ะ
โอ้มาแรงจริงๆ
ทำไมอะคะ
อ่าคือบอกว่าด้านนึงบอกว่ายังไม่มีใครโดดเด่นแต่ก็คือเปิดพื้นที่แล้วรอฟังผลงานแต่ถ้าอยากฟังตอนนี้คืออยากฟังคุณอนุทินมากที่สุด
ความมั่นคงเหรอ อยากฟังนี่หมายถึงว่า อยากฟังคนนี้ แปลว่าคนนี้อยู่ในใจเราด้วยไหมคะ
มันก็ต้องมีบางส่วนแหละใช่ไหมต้องมีบางส่วนนะ
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละเนาะ ต้องเริ่มคิดว่าแบบเออเออฉันจะเลือกคนนี้แหละตัดสินใจส่วนตัวไปแล้วหน่อยนึง
อ่า อ่านี่ดูตามภาพที่ขึ้นนะ
ค่ะ
อีสานเนี่ยอันดับหนึ่งเนี่ยคือคือเหมือนไม่รู้จะเลือกใครนะครับ
อ่าแต่คุณอนุทินก็มาคนแรกที่ที่เป็นคนจริงๆอะค่ะ
อ่า อ่าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะไม่น้อยนะแล้วก็แซงคุณเท้งนะอันนี้คือน่าสนใจจะเห็นว่าคุณเท้งเนี่ยอ่านำในความรู้สึกของคนที่อยากฟังเนี่ยหลายภาคคือภาคเหนือนะครับแล้วก็กรุงเทพมหานครเห็นไหมครับ
อ่า เออ ค่ะ ค่ะ อืมอืม
อ่าส่วนคุณอภิสิทธิ์ก็สองนะคุณภาคกลางกับภาคใต้ไหมฮะแต่คุณอนุทินก็มีเหมือนกันไม่ใช่ไม่มีเห็นไหม
ค่ะ ก็ดูดีๆนะ จะเห็นภาพที่เป็นคุณอนุทิน คุณเท้งคุณพิสิทธิ์สลับสลับกันอยู่ในนี้นะ
ครับ แล้วก็คุณจุลพันธ์ก็มีนะในภาคกลางเห็นไหมครับคุณยศคุณยศนันท์เนี่ยอาจจะยังเหมือนกับว่าเพิ่งเพิ่งเปิดตัวไม่นาน
เออ แต่ว่าโผล่มาแต่ภาคกลาง อาจจะยังไม่ได้อยู่คนยังการรับรู้อาจจะยังไม่ถึง
อ่า อ่า อ่ามีอันหนึ่งการเมืองเชิงช่วงอายุก็น่าสนใจ
เชิงช่วงอายุ เอ้ยอันนี้จริงๆ น่าจะเดากันได้นะถ้าติดตามโพลกันมาตลอดจะรู้อยู่แล้ว
อ่า ใช่ครับนี่ผมชอบเขาใช้คำนะ
ค่ะ
ทางพระปกเกล้าโพเนี่ยนะเวทีเดียวหลายความหวังเออ
แปลว่าอะไรอะเวทีเดียวหลายความ
ฮะ อายุ สิบแถึงสามสิบห้า อยากฟังคุณเท้งมากที่สุด
อ่า
อันนี้ไม่แปลก
อืม
พูดภาษาเดียวกันหวังความเปลี่ยนแปลงแล้วก็เป็นวัยรุ่น
ค่ะ
กลุ่มคนรุ่นใหม่
เออเออ
สามสิบหกถึงสามสิบห้า นี่สิ
อันนี้วัยวัยทำงานวัยกลางคนอู้
อยากฟังคุณอนุทิน น่าสนใจนะ
เอ
มองหาความสมดุลไม่สุดโต่งเกินไป
ค่ะ
เพราะว่าเริ่มผ่านชีวิตจริงมาแล้ว
อืม
จากคนรุ่นใหม่
เริ่มเริ่มรู้แล้วว่าชีวิตจริงมันยากลำบากแค่ไหน
ครับ
มันเพ้อฝันอะไรไม่ได้เลย
เริ่มหาความสมดุล work life balance
เออ <laughs> โดยมีคุณอนุทินเป็น role model
ครับ
ค่ะ
พอห้าสิบหกปีขึ้นไปฮะอันนี้รุ่นใหญ่นะฮะรุ่นเก่าอยากฟังคุณอภิสิทธิ์ครับ
ค่ะ โอ้โห
มีประสบการณ์ความน่าเชื่อถือ
นี่ ไม่เหมือนกันสักคนเลยอะไม่เหมือนกันสักกลุ่มอายุเลยอะคุณผู้ชม
นี่นะ อ่า นี่เราเอามาฝากกันไว้ เค พี ไอ Poll น่าสนใจนะครับ